ช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดยะลาครับไปดูผลงานนวัตกรรมการถ่ายทอดสดด้วยอุปกรณ์ไร้สายระบบ 4G ลุงตู่โมเดลครับ NBT ยะลาเข้ารอบ 1 ใน 5 โครงการประกวดนวัตกรรมองค์กรสู่ความเป็นเลิศสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลาครับ คณะกรรมการและคณะทำงานโครงการประกวดนวัตกรรมองค์กรสู่ความเป็นเลิศด้านการประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลาซึ่งมีนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลาโดยนายดำรงเสวตพรหมได้เดินทางมายังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาครับเพื่อที่จะพิจารณาการประกวดโครงการประกวดนวัตกรรมองค์กรสู่ความเป็นเลิศด้านการประชาสัมพันธ์ในรอบตัดสินหลังจากที่สทท.ยะลานะครับหรือว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาเป็น1ใน 5 หน่วยงานที่ผ่านการพิจารณาในรอบคัดเลือกพร้อมด้วยนะครับทางด้านของสทท.สงขลา สวท.สตูล สวท.ตรัง และสวท.สุไหงโกลกครับ ซึ่งทางด้านของคณะกรรมการนะครับก็ได้มีการชี้แจงเรื่องของหลักเกณฑ์การพิจารณาหลักเกณฑ์การให้คะแนนทั้งในด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับแนวคิดนวัตกรรมกระบวนการบริหารที่ง่ายนะครับมีประสิทธิภาพรวดเร็วประหยัดและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงพร้อมทั้งเน้นย้ำนะครับว่าการพัฒนานวัตกรรมในโลกดิจิทัลนะครับมีความสามารถของทีมที่จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันโดยมีนางสาวอุทัยวรรณ เดชสิงห์โสภาผู้อำนวยการสทท.ยะลานะครับนางสาวอับเซาะนาแวหัวหน้าฝ่ายรายการและก็มีช่างเทคนิคนะครับนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนากระบวนการทำงานในหน่วยงานพร้อมทั้งนำชมปฏิบัติงานจริงด้วยครับ
โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะได้มีการนำเสนอนวัตกรรมถ่ายทอดสดด้วยอุปกรณ์ไร้สายระบบ 4G ลุงตู่โมเดลโดยมีการถ่ายทอดสดจำลองสถานการณ์สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะสวนขวัญเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยะลาค่ะศูนย์รวมจิตใจชาวยะลานะคะแล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางผังเมืองใยแมงมุมของจังหวัดยะลาด้วยรวมทั้งสวนสาธารณะสนามโรงพิธีช้างเผือกซึ่งเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจมีแหล่งรวมอาหารนะคะซึ่งจะมีประชาชนออกมาท่องเที่ยวแล้วก็มาจับจ่ายกันเป็นจำนวนมากขึ้นหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายส่งผลให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดยะลาฟื้นตัวค่ะสำหรับโครงการประกวดนวัตกรรมองค์กรสู่ความเป็นเลิศด้านการประชาสัมพันธ์เป็นโครงการที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลาได้มีการจัดทำขึ้นมุ่งเน้นให้กระบวนการในการทำงานของหน่วยงานค่ะมีการทำงานที่ง่ายมีประสิทธิภาพรวดเร็วรวมไปถึงส่งเสริมพัฒนาทักษะในการสร้างนวัตกรรมให้แก่บุคลากรในหน่วยงานและยังเป็นช่องทางให้กับบุคลากรค่ะได้แลกเปลี่ยนแนวคิดนวัตกรรมสร้างสรรค์ในการทำงานต่อในอนาคตอีกด้วยค่ะ